ผู้บริหารธกสเผยยังไม่นำเงิน ห้าพัน ล้านบาทที่กู้ในระบบอินเตอร์แบงก์ไปจ่ายโครงการจำนำข้าวโดยขอหารือกับกระทรวงการคลังก่อนแต่ระหว่างนี้จะเร่งจ่ายเงินค่าระบายข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ส่งมาให้ สามพัน ล้านบาท ประชาชนที่ไม่พอใจแบงก์ออมสินให้ธกสกู้นำเงินช่วยโครงการจำนำข้าวแห่ถอนเงินแน่นทุกสาขาทั้งที่นครสวรรค์กระบี่โดยเฉพาะที่หาดใหญ่เพียงสาขาเดียวมีลูกค้าถอนเงินตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลายแสนบาทขณะนี้มียอดการถอนเงินแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทที่สตูลลูกค้าปิดบัญชีเพื่อฝากแบงก์อื่น เจ้าหน้าที่จับกุมสลัดอากาศได้หนึ่งคนที่จี้เครื่องบินโดยสารสายการบินเอธิโอเปียเที่ยวบิน อี ที เจ็ดศูนย์สอง ที่ออกเดินทางจากกรุงแอดดิสอาบาบาไปกรุงโรมของอิตาลีเมื่อเช้านี้ถูกจี้บังคับลงจอดที่สนามบินในนครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีรายงานผู้โดยสารและลูกเรือได้รับบาดเจ็บ
สนับสนุนโดย Attack ทรี ดี Clean Action